ที่สุดร่างทอง EP 2 นะครับ ต่อจากเอ็มบัปเป้ใน EP ที่แล้ว คราวนี้เรามาอยู่กับลูกรักของผมในตำแหน่งกองกลางอย่างเปดี้กันบ้างดีกว่าครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะฮะว่าการ์ด Player of the Week การ์ดไฮไลท์ Showtime หรือแม้กระทั่ง Epic ตำนานเนี่ย แต่ละเวอร์ชันของเขาอันไหนเป็นที่สุดของเขากันบ้างนะครับ แต่ละประเภทการ์ดนะ และครั้งหน้า EP 3 อยากให้เป็นใครฝากคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ มาเรื่องที่การ์ด trending หรือว่า Player of the Week กันก่อนนะครับ จะม่วงจะเขียวก็ตามนะครับ ต้องยกให้เวอร์ชันนี้จริงๆนะฮะ จริงๆ แต่ละครั้งที่มาสูสีกันมากๆ แล้วก็มี booster แทบจะทุกครั้งนะครับ โดยเวอร์ชันนี้จะเป็น Box to Box นะฮะ กองกลางวิ่งทั่วสนามเติมเกมรุกเสริมเกมรับนะ ก็เป็นการ์ดเก่านะครับ จากฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ส่วนสูง 174 อายุ 23 ปีนะครับ จุดเด่นก็คือเล่นทั้งหมด 5 ตำแหน่งค่าพลังเท่ากันนะ ถนัดทั้ง 2 เท้าแบบ 300%ใช้ได้โคตรยอดเยี่ยม ฟอร์เล่นก็สุดจัดครับ เอาไปเต็มที่นะ หมายถึงว่าเสมอต้นเสมอปลายดี มีครองบอลเล่นบอล 3 ค่าพลังจ่ายบอลสั้นโยนบอลยาวลูกโค้งนะครับ การมีส่วนร่วมกับเกมรับ 2 ค่าพลังความเร็วเตะแรงความพลิกการทรงตัวแล้วก็ความอึดนะฮะ เห็นเป็นกองกลางแบบนี้แต่ก็ลงมาช่วยเกมรับได้ค่อนข้างบ่อย ใครเคยเล่นจะรู้ดีเลยนะครับ แล้วก็มี booster เสริมความเก่งอะไรแต่ 90%ประมาณ 6 ค่าพลังแต่ยังมาพร้อมกับพวก skill นะครับ เลี้ยงบอลครองบอลยิงประตูจ่ายบอล เกมรับก็มีค่อนข้างครบเครื่องจัดเต็มอีกด้วยครับ ใครมีเวอร์ชันนี้เนี่ยใช้ได้ยาวๆเลยนะ มาดูเวอร์ชันไฮไลท์กันบ้างนะครับ ต้องยกให้เวอร์ชันนี้จริงๆนะครับ เพราะว่าด้วยค่าพลังที่ค่อนข้างสูงนะ แล้วก็มาจากแพ็คนะครับ กองกลางลาลิกาสเปนนั่นเองในสไตล์ Orchestrator กองกลางแต่เซตเกมรุกออกบอลกลางสนามส่วนสูง 174 อายุเท่าเดิมเนาะ 23 ปี ก็เล่นได้ 4 ตำแหน่งนะครับ และยังสามารถเพิ่มเติมได้อีกด้วย ถนัด 2 เท้าแบบ 300%เหมือนเดิม ฟอร์ก็เล่นก็เสมอต้นเสมอปลายดีนะครับ มีครองบอลเลี้ยงบอลจ่ายบอลสั้นโยนบอลยาวการมีส่วนร่วมกับเกมรับ มีความเร็วความพลิ้วการทรงตัวความอึด เวอร์ชันนี้จะมีแต่ 90%เนี่ยได้อยู่ที่ 7 ค่าพลังอีกด้วยครับ ภาพรวมครองบอลจ่ายบอลโหดมากพลิ้วแล้วก็อึดมากๆแต่ยังมี skill เลี้ยงบอลครองบอลเยอะนะสำหรับเวอร์ชันนี้ แล้วก็มีพวกจ่ายบอลแล้วก็ยิงประตูนะครับ เวอร์ชันนี้จะไม่มี skill เกมรับนั่นเอง แต่ถือว่าครบเครื่องเรื่องจ่ายบอลแล้วก็ครองบอลเลี้ยงบอลมากครับ ส่วนเวอร์ชัน Showtime นะครับก็จะมีแค่การ์ดใบนี้ใบเดียวเลยนะฮะก็ค่าพลังค่อนข้างโหดอยู่แล้วนะสไตล์เล่นเดิมส่วนสูงเท่าเดิมอายุเท่าเดิมนะครับตำแหน่งเพิ่มเติมได้อยู่แล้วนะถนัดทั้ง2เท้าเหมือนเดิมฟอร์การเล่นต่างๆเหมือนเดิมที่โดดเด่นจริงๆนะครับก็ยังคงเป็นครองบอลเลี้ยงบอลจ่ายบอลสั้นโยนบอลยาว แต่มีลูกโค้งเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ2ค่าพลังความเร็วเตะแรง ความพลิกการทรงตัวแล้วก็ความอึดแต่ว่าเรื่องของการมีส่วนร่วมกับเกมรับอาจจะไม่ได้โดดเด่นเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะแต่จ่ายบอลโหดมากครับแตะ100ขึ้นไปเลยแต่ 90% เนี่ยได้ประมาณสัก 6 ค่าพลังนะครับ จริงๆไปปรับเพิ่มเติมได้นะ มี skill เลี้ยงบอลครองบอลยิงประตูจ่ายบอลต่างๆนะครับ ก็ยังคงเน้นไปที่จ่ายบอลครองบอลเนาะ แล้วก็เลี้ยงบอลนะครับ แล้วก็ยิงประตูนิดหน่อย เวอร์ชันนี้อย่างตึงเลยครับ ส่วนการ์ดเวอร์ชันตำนานก็จะมีแค่เวอร์ชันเดียวเหมือนกัน และตอนนั้นน่ะมาเป็น Big Time ด้วยนะครับ โอ้โห มีตำนานเดียวแถมยังเป็น Big Time ด้วยนะนัสเล่น Box to Box ครับ กองกลางวิ่งทั่วสนามเติมเกมรุกเสริมเกมรับ ส่วนสูงเท่าเดิมแต่เวอร์ชันนี้อายุ 22 นะฮะ นี่แต่ก็เล่นได้ทั้งหมดเพียงแค่ 5 ตำแหน่งนะครับ เอาจริงก็ถือว่าโหดมากแล้วนะ แม้ว่าจะไม่สามารถไปแบบ อ่ะจริงๆมันเพิ่มเติมได้ครับ แต่ว่าอาจจะต้องใช้แบบไอเทมเปลืองหน่อยอยู่ที่ว่าจะไปเพิ่มตรงไหน แต่ผมว่าตรงนี้โอเคแล้วนะ แล้วก็ถนัด2เท้าเหมือนเดิม ฟอร์มการเล่นเหมือนเดิมครับ เพิ่มเติมคือเวอร์ชันนี้โดดเด่นในเรื่องของเกมรับมากๆครับ ทั้ง 4 ค่าพลังเลย ยังคงวิ่งเร็วเตะแรงความพลิ้วดีความอึดดีครองบอลจ่ายบอลยอดเยี่ยมนะครับ แต่ 90% 6 ค่าพลังสุดจัดมากเวอร์ชันนี้มี skill เลี้ยงบอลครองบอลจ่ายบอลเยอะมากๆ แต่ยังมีเกมรับด้วยครับ ก็เหมาะสมกับการที่เขาเล่นเกมรับได้ค่อนข้างดีนะ แล้วก็เล่นตำแหน่ง DMF ได้ด้วย ส่วนตัวอยากได้เวอร์ชันนี้แหละครับ เพราะรู้สึกว่าเปดี้เนี่ย เอาจริงแล้วเวลาลงเล่นเกมรับเขาก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ แม้ว่าปัจจุบันผมจะใช้เวอร์ชัน Player of the Week อยู่ก็ตามครับ ยังไงก็ขอบคุณที่ตามแล้วก็รับชมมากๆนะครับ ไหนใครใช้เปดี้อยู่เหมือนกันบ้างครับ คอมเมนต์บอกกันหน่อยสิว่าใช้เปดี้เวอร์ชันไหนอยู่ฮะสำหรับผมเนี่ย ID เก่าผมใช้เวอร์ชันนี้ครับ เพราะว่าปรับแต่งได้เยอะ แต่ถ้าเป็น ID หลักจะใช้ Player of the Week ชุดสีเขียวนั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ